สวัสดีครับผมสำหรับร้านอะไหล่หรือ dealer เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นรับของมาแล้วจมทุน ขายไม่ออกของค้างสต็อก ลูกค้าไม่ถามหา ต้องลดราคาทำให้กำไรหาย วันนี้ NCY สามารถแก้ปัญหาให้คุณได้ครับทำไมถึงควรเลือก NCY สิ่งที่เราอยากให้มองคือ NCY ไม่ใช่ของที่ต้องขายแข่งกับราคา เราแข่งกันด้วยคุณภาพ ของเราคือสินค้าที่ใส่แล้วเห็นผล ลูกค้ารู้สึกว่าขับสนุกขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ และลูกค้าส่วนใหญ่ที่ใช้ NCY กลับมาซื้อซ้ำนี่แหละครับคือจุดขายที่แท้จริง NCY 1 ชุดขายอะไรบ้างนะครับผม 1 เลยนะครับ ชุดชามหน้าปรับองศาที่เคลือบเทฟลอนแบบพิเศษ เพิ่มขนาดใหญ่กว่าเดิม ซึ่งจะช่วยให้ออกตัวได้เร็วขึ้น แข็งแรง ลดแรงเสียดทาน ทนต่อการสึกหรอ 2. ชุดคลัตช์หลังผลิตจากคาร์บอน แข็งแรง เพิ่มการยึดเกาะ ลดการสั่นตอนออกตัว ซึ่งจะทำให้ขับขี่ได้เสถียรยิ่งขึ้น ออกตัวได้เร็วขึ้น 3. เม็ดตุ้มทำจากทองเหลืองแท้ ผลิตด้วยเครื่อง CNC แม่นยำ ได้มาตรฐาน ทนต่อการเสียดสี และทนความร้อนได้สูง 4. สปริงก้อนคลัตช์และ 5 สปริงคลัตช์หลัง ผลิตตามเกรดอุตสาหกรรมยานยนต์ มีค่าความแข็งที่แม่นยำ ตรงเบอร์ ทนต่อแรงบิดและความร้อน ไม่ยืดไม่ย้วย สามารถกันสนิมได้เป็นอย่างดีครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าของเก่าก็ดีอยู่แล้ว คุณสามารถตอบได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ เข้าใจนะครับของเดิมก็ดี แต่ถ้าอยากให้รถออกตัวดีขึ้น วิ่งลื่นขึ้น ลอง NCY ดูครับ เปลี่ยนทีเดียวใช้ยาวๆ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยเหมือนของทั่วไป เท่านี้คุณก็ไม่ต้องขายของแต่งแข่งกับของเดิม แค่เพิ่มตัวเลือกที่ดีกว่าให้กับลูกค้า จากที่ลูกค้าจะเลือกซื้อหรือไม่ซื้อ กลายเป็นจะซื้อของทั่วไปหรือจะเลือกซื้อของ NCY เท่านั้นเองครับ พอจะมองเห็นภาพกันไหมครับ และประโยชน์ที่ร้านจะได้รับนะครับ ได้แก่ 1 นะครับ ขายของได้ราคาดีทำให้มีกำไรมากขึ้น 2 นะครับ ลูกค้าประทับใจกลับมาซื้อซ้ำที่ร้านของคุณ 3 ไม่ต้องลดราคาแข่งกับใครขายได้ราคาเดิมเต็มๆ ไม่ต้องสต็อกของจนครบ เริ่มจากรุ่นขายดีเช่น XMAX Aerox หรือว่า Click ก่อนก็พอครับ จากมุมมองของร้านค้า คุณภาพก็คือคำตอบที่ยั่งยืน เพราะของดีลูกค้าจะแนะนำต่อกันเอง ไม่ต้องลดราคา ไม่ต้องเร่งขาย นี่แหละคือแนวทางที่ NCY อยากให้ dealer ทุกคนได้กำไรอย่างมืออาชีพ